ไม่ต้องคิดอื่นคิดไกล ความคิดของเราอ่ะมันมีอยู่สี่ด้าน หรือสองด้านหรือสามด้านดี นะครับแต่อยากจะบอกว่าถ้าเผื่อ มุมมองง่ายๆเลยหลายคนอาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันออกไป เหรียญเหรียญมีสองด้านแต่ความคิดอาจจะมีเพียง ความคิดอาจจะมีสี่ด้านนะครับ ความคิดอาจจะมีสี่ด้าน ด้านแรกก็คือด้านบวก ด้านบวกนั่นก็คือ ทุกอย่างมันยากแต่มันก็เป็นไปได้ เหมือนหลายสิ่งหลายอย่างที่บางคนถ้าคิดว่ายากไว้ก่อน แล้วก็ไม่ลงมือทำเลยมันก็ไม่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเหมือนที่เราจะ ลงมือทำธุรกิจหว่านเมล็ดพันธุ์พืชเพื่อความสำเร็จสักอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเราไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยเราก็ไม่ได้คาดหวังผลสำเร็จอะไรเลยเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยมันก็คิดว่า มันก็ไม่มีผลไม่มีดอกไม่มีผลลัพธ์ออกมาอย่างแน่นอน นะครับสำหรับความคิดบวกนั้นก็คือถึงแม้ว่ามันยากแต่มันก็เป็นไปได้ ทุกอย่างในโลกนี้มันยากแต่มันเป็นไปได้ทั้งนั้น นะครับเหมือนคนที่เขาประสบความสำเร็จหลายๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแจ็คหม่าไม่ว่าจะเป็นมาร์คซักเคอร์เบิร์กคือมันยากแต่มันก็เป็นไปได้นั่นคือเขาก็ต้องใช้ความพยายามทุกคนความสำเร็จมันไม่ได้มาสวยหรูตามที่ทุกคนเห็นภาพในปัจจุบันนี้การจะประสบความสำเร็จถ้าเรามองแล้วว่ามันเริ่มต้นจากการที่เราจะต้องลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เราค่อยใช้ความอดทน สักวันมันก็จะต้องประสบความสำเร็จโทมัสเอดิสัน ซึ่งผลิตหลอดไฟเป็นถึงหมื่นครั้ง นะครับก็อย่าบอกว่าเป็น ความล้มเหลวเลย นะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งนั้นแต่ว่ามันก็มองได้ว่าเป็นความสำเร็จถึงมันยากแต่มันก็เป็นไปได้ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จทั้งหมด นะครับในโลกนี้ทุกคนที่พยายามทุกคนที่มองโลกในแง่บวกก็มีโอกาสที่จะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จได้แม้กระทั่งการทำธุรกิจ ในยุคปัจจุบัน นะครับถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะครับยุคนี้โควิดมาก็แล้วแต่แต่ธุรกิจบางอย่างมันก็เจริญเติบโตแล้วก็รุ่งเรืองได้ ยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ ธุรกิจร้านอาหารบางที่ นะครับแต่บางที่คือถ้าไม่เปลี่ยนตัวเองก็อาจจะลำบากหน่อย นะครับหลายๆธุรกิจบางธุรกิจก็มีความจำเป็น นะครับ ก็เป็นขาขึ้นสำหรับ ช่วงโควิดนี้ แม้กระทั่งร้านขายยา ร้านอาหารในตลาดนัด นะครับหรือว่าหลายๆที่นะครับซึ่งถ้าเรามองทุกอย่างอ่ะมันจะมีสองด้านทุกอย่างมันมีปัญหามันก็จะมีสิ่งที่มาชดเชยในนั้นมันก็ย่อมมีโอกาสเสมอนั่นก็คือคนที่คิดบวก โดยเราไม่คิดลบนั่นเอง นะครับความคิดอย่างที่สองก็คืออย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้ก็คือความคิดลบ คิดลบก็คือเป็นไปไม่ได้มันยากด้วยแล้วเป็นไปไม่ได้ด้วย อย่าทำเลย ก็ที่ผ่านมาเราก็ลองทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จไง นะครับโอ้ยเห็นคนนั้นแล้วทำให้ประสบความสำเร็จ เห็นโอ้ร้านค้าปิดหมดเลย แย่หมดเลยช่วงนี้ทุกอย่างไม่ไหวเลย นะครับเราลองเปลี่ยนมุมมองแล้วก็เปลี่ยน จุดยืนของตัวเองนะครับโอเคนะครับฉะนั้นถ้าเรามองเนี้ยเรามองแง่ลบ ชีวิตมันก็จะมีแต่สิ่งลบๆเข้ามานะครับลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ให้มองในสิ่งที่ มันบวกอะแล้วมันเป็นไปได้ นะครับ ทุกอย่างดีหมด everything ทุกอย่างมีข้อดีทั้งหมด นะครับแม้กระทั่งโควิดมา เราจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสยังไงก็คือให้มองหาข้อดีว่าเฮ้ยอย่างน้อยเราก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้อยู่กับมันให้ได้ นะครับโดยเฉพาะยุคนี้ ต้องอยู่ครับยังไงทุกคนก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ <laughs> นะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบแหละครับว่า มันเป็นการทดสอบ นะครับว่าถ้าเผื่อเรามองแบบนี้เอ้ยยุคนี้มัน ยาก มันลำบากเหลือเกิน ข้าวยากหมากแพงเงินทองหายากมันก็หายากอะครับแต่ถ้าเราลองหาวิธีให้มันหาง่ายๆมองอะไรที่มันง่ายๆ นะครับเรียนรู้พัฒนาตัวเอง มองดูได้กลิ่นอะไรที่มันเป็นที่เราจะสร้างธุรกิจที่เราจะสร้างแนวทางได้ นะครับในความถนัดในความเป็นตัวตนของคุณเองนั่นแหละ นะครับความคิดด้านที่สามก็คือความคิดแบบทวีคูณนะครับ คือความคิดแบบทวีคูณ คือมองโลกในแง่บวกทั้งหมดทำได้หมดทำได้ทุกอย่าง นะครับได้หมดทำได้ขอให้ลงมือทำ เดี๋ยวมันก็มีผลลัพธ์มีผลตอบแทนมาเองแหละ นะครับเหมือนอย่างเช่นช่วงนี้ ที่เรามีพื้นที่ในการทำธุรกิจ แบบออนไลน์แบบฟรีๆอ่ะ Zoom ก็ใช้ฟรี เพจก็ใช้ฟรี YouTube ใช้ฟรี TikTok ใช้ฟรี ไอ จี ใช้ฟรี ทำไมเราไม่ทำเหมือนคนสมัยก่อนน่ะ สมัยปู่ย่าตายายเราแต่ก่อน มีจอบและเสียมไปถางเอาป่าหญ้า ก็ได้ที่ดินได้โฉนดได้มรดกมาใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันมันทำไม่ได้แต่ปัจจุบันถ้ามองอีกแง่หนึ่งและอีกมุมหนึ่งมองแบบทวีคูณ ตอนนี้เครื่องมือที่มาทดแทนจอบ แล้วก็เสียมในสมัยนี้ก็คือเครื่องมืออย่างที่ว่าแหละครับ ไอ จี TikTok Facebook นะครับแล้วก็ YouTube ใช้ฟรีหมดเลย คุณจะโปรโมทคุณจะประชาสัมพันธ์คุณจะทำมาหากิน มันต้องเปลี่ยนมุมมองไงเราก็ต้องมามองแบบนี้ แล้วเรามีดีอะไรล่ะเรามีคุณค่าตรงไหนที่จะทำให้ สังคม เรามีอะไรดีที่จะมาแบ่งปัน นะครับ เรามีประโยชน์อะไรที่แก้ไขปัญหาให้กับผู้คน ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะตัวตนของคุณมี นะครับประสบการณ์ของคุณเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดที่อาจารย์บอกเสมอ นะครับไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หรอกครับ คนเก่งๆคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาก็เริ่มจากตรงนี้เหมือนกันก็เริ่มต้นจากศูนย์ เริ่มต้นจากตอนเป็นเด็กก็คือทานข้าวก็ตักใส่จมูกบ้างตักใส่หูบ้างแต่ในที่สุดก็กินได้ใช่ไหมครับ ในที่สุดก็กินได้เองด้วยความชำนาญ จะไปว่าเขาก็ไม่ได้ นะครับในเมื่อสมองสองมือเท่ากัน นะครับลองคิดแบบทวีคูณแล้วอะไรที่มันจะเป็น สิ่งที่ดึงศักยภาพของตัวตนออกมาเราจะเห็นตัวเองได้ยังไง ทำอะไรได้บ้าง มันเยอะกว่าที่คิดครับสิ่งที่คุณคิดใช่ นะครับ ให้คิดแบบทวีคูณ นะครับคุณต้องมีดีนะครับอีกส่วนหนึ่งภาพลักษณ์สิ่งที่คุณมีความถนัดมีความเชี่ยวชาญสิ่งที่คุณรู้แล้วสิ่งที่คุณ ชำนาญ นั่นแหละครับคือจุดขายของคุณที่จะนำมาส่งต่อคุณค่าให้กับผู้คนได้ นะครับแล้วก็ส่วนคิดอีกด้านหนึ่งก็คิดด้านหาร ตอนนี้อาจารย์เชื่อว่าหลายคนมีความคิดแบบ แบบหารน่ะ ไม่แค่คิดลบนะคิดแบบหาร ทำไม่ได้ไม่มั่นใจขาดความเชื่อมั่นโอ้ยไม่มีกำลังใจ อ่อนแอท้อแท้ไม่สบาย เราก็ต้องอยู่ให้ได้ นะครับ น่ากลัวมากเลยนะสำหรับใครที่ขาดความมั่นใจตัวนี้ นะครับจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งรู้สึกว่ามันลำบากมากเลย นะครับมองไปทางไหนก็เจอแต่ปัญหา ไม่มีทางออก ไม่มีอะไรที่มันเป็นหนึ่งสองสามที่จะนำพาชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีกว่า นะครับฉะนั้นไม่ได้ครับเราจะต้องเปลี่ยนที่ยืนแล้วก็หาตำแหน่งตัวเองใหม่ นะครับให้คิดแบบทวีคูณให้ได้หรืออย่างน้อยคุณก็ต้องคิดบวกแหละ ถึงวินาทีนี้แล้วนะ นะครับแต่ถ้าคิดทวีคูณได้ทุกอย่างเป็นไปได้ขอให้คุณลงมือทำ เช่นอาจารย์จะพูดเสมอว่าให้คุณหว่านเมล็ดพันธุ์พืช แล้วคุณก็รอหวังผลได้เลยครับคุณก็รดน้ำพรวนดินสิ เออนะครับไม่รดน้ำพรวนดินมันก็ตายนะครับแต่ไม่ต้องทุ่มสุดชีวิตนะครับ กฎของธรรมชาติมันสร้างต้นไม้ให้เจริญเติบโตเองเห็นไหม ก็คุณดูแลมันมาแล้วนี่ คุณวางแผนคุณวางทุกอย่างไว้หมดเรียบร้อยต้นไม้มันก็ต้องรดน้ำในช่วงแรกก็ต้องดูแลมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วคุณก็ต้องลงมือทำแล้วคุณก็ต้องเอาใจใส่แล้วก็ต้องดูแลไปด้วย วางแผนไว้มีระบบมีลูกน้องให้ช่วยดูแล ทุกอย่างเห็นไหมครับแล้วธรรมชาติมันก็จะเติบโตเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า สักวันเราจะโตเราจะโตมันเป็นเรื่องธรรมชาติถ้ามันไม่โตมันคือมันผิดปกติไง คุณลองคิดแบบทวีคูณนะครับลองใส่พลังเติมพลังเติมหัวใจของคุณเนี่ย นะครับที่มันเป็นบวกเนี่ยที่มันทวีคูณอยู่เนี่ยให้มันลองดึงศักยภาพตัวเองออกมาใช้ดู นะครับมันน่าจะหมดยุคแล้วนะครับที่เรา เอ่อโดนปลูกฝังเกี่ยวกับเรื่องของ มันมันโดนฝังในเรื่องของเอ่อเฮ้ยเดี๋ยวล้มเหลวเดี๋ยวต้อง อย่าไปทำอะไรเลยอยู่ดีไม่ว่าดีเดี๋ยวก็แย่เดี๋ยวก็ลำบากเดี๋ยวก็ล้มเหลวเดี๋ยวก็เจ๊งเหมือนสมัยก่อนเรียนมาเป็นเจ้าคนนายคนมันหมดยุคไหมล่ะ มันหมดยุคนี่ แต่ก่อนเนี่ยเห็นไหมครับคุณจะทำยังไงก็ได้นี่นะครับแต่ยุคมันเปลี่ยนไปแล้วไง นะครับแต่ถ้ายุคนี้คือมันยุคดิจิตอลแล้วอะมันเป็นยุคโซเชียลแล้วที่เราต้องใช้ประโยชน์ให้มันสูงสุด นะครับฉะนั้นก็ เเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับอาจารย์มีคอร์สอยู่คอร์สหนึ่งนะครับก็ขายของหน่อยแหละ นะครับซึ่งอาจารย์จะ สอนเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการสร้าง branding การค้นหาตัวตนที่แท้จริง นะครับว่าคุณจะประสบความสำเร็จในโลกยุคใหม่นี้ได้อย่างไร คุณต้องเริ่มต้นแล้วล่ะ นะครับเพราะบางคนเห็นไหมครับตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งเราสั่งซื้อสินค้าซื้อของต่างๆมันก็คือออนไลน์ทั้งหมดทุกอย่างสามารถขายได้บนออนไลน์ นะครับเหมือนของอาจารย์ตอนนี้อาจารย์ก็ทำเป็นอีบุ๊กนะครับให้เงินมันไหลเข้าตลอดเวลาซึ่งอันไหนที่เป็นความรู้และเป็นประสบการณ์ของเราเราก็สามารถนำมาถ่ายทอดได้ นะครับฉะนั้นเราอย่าอย่าอยู่เฉยๆนะครับเราจะขายของออนไลน์ก็ได้ นะครับเราจะ พัฒนาตัวตนนะครับโดยการไลฟ์ก็ได้นะครับไม่ใช่ไลฟ์โค้ชนะครับแต่ว่าสามารถที่จะไลฟ์ขายของเนี่ย สิ่งไหนที่เรามีคุณค่าเราส่งต่อผู้คนได้เราก็ช่วยแก้ปัญหาผู้คนนะครับ ให้กับผู้คนเนี่ยนะครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผู้คนเขาต้องการเหมือนที่เราต้องการอยู่ทุกวันนี้เหมือนกันไงนะครับลองมองมุมนี้บ้างแทนที่จะเล่น Facebook เฉยๆแทนที่จะเล่นโซเชียลเสียเวลาไปเป็นวันๆเฉยๆเอ่อใครที่ work from home อยู่ตอนนี้ นะครับคุณต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสละนะครับเราจะรอไม่ได้ นะครับแล้วก็หลักสูตรหนึ่งที่อาจารย์จะสอนนะครับควบคู่กันเลยให้สองให้สองหลักสูตรเลยหนึ่งวันในวันที่สิบเอ็ดกันยายนนะครับก็คือการสร้าง personal branding ค้นหาตัวตนพบจบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะพาสร้างเพจ นะครับเพื่อสร้างตัวตนในโลกของโซเชียลนี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดที่คุณจะสร้างตัวตน โดยคุณไม่ต้องไปเสียค่าโฆษณาในทีวีนะครับในเหมือนในสมัยก่อนคุณไม่ต้องไปซื้อ ad เพิ่มด้วยใน Facebook แต่ก็ต้องไปซื้อเขาหน่อยนะนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่ให้ไม่ให้เราใช้ แล้วก็ที่สำคัญ นะครับทุกอย่างในโลกนี้ โลกนี้มันเอื้ออำนวยให้กับคนที่ต่อสู้ ให้กับคนที่มองเห็นอนาคตให้กับคนที่มองโลกในแง่บวก แล้วยิ่งมองแบบทวีคูณได้ยิ่งดี ตอนนี้ โอกาสอยู่ในมือคุณ แล้วแต่ว่าคุณจะคว้ามันแล้วก็จะเดินหน้า แล้วก็จะลงมือทำหรือเปล่านะครับถ้าคุณเริ่มทำวันนี้ความสำเร็จก็จะเป็นของคุณถ้าคุณรอแล้วรออีกรอแล้วรออีกตอนนี้คนอื่นเขาก็กำลังทำอยู่หรือถ้าคุณบอกว่าคุณมีความเชี่ยวชาญแล้วมันก็ดีไปแต่คุณอย่าลืมนะครับบอกว่าหลายคนเขาทำไปแล้วแต่ถ้าเมื่อไรที่มีหลายคนมาถามคุณว่าเอ๊ะอันนี้มันทำยังไงไม่รู้วิธีการเลยนี่แหละมันคือโอกาสที่สดแล้วก็ใหม่ที่สุดที่คุณจะกระโดดเข้ามานะครับสร้างตัวตนตรงนี้อยู่ในโลกของโซเชียลนะครับซึ่งคุณจะทำอะไรก็ได้ต่อไปในอนาคตเดี๋ยวเราเดินไปสู่อนาคตที่สดใสและเป็นอนาคตที่ดีของพวกเราทุกคนด้วยกันนะครับ